ในโลกแห่งความเชื่อและศรัทธา มีตำนานและเรื่องเล่ามากมายที่ถ่ายทอดผ่านกาลเวลาหลายพันปี โดยเฉพาะในวัฒนธรรมอินเดียโบราณ ที่ยังคงเต็มไปด้วยปริศนาและความลี้ลับที่ยากจะหาคำตอบ หนึ่งในนั้นคือเรื่องราวของวิมานะ ยานพาหนะลึกลับที่ถูกกล่าวถึงในมหากาพย์โบราณ และสถาปัตยกรรมที่เชื่อมโยงกับศาสตร์แห่งวัสดุและพลังงานเหนือธรรมชาติ มีสถานที่ที่น่าทึ่งแห่งหนึ่งอย่างเมืองวิชัยนคร ที่ไม่ได้เป็นเพียงเมืองหลวงโบราณที่เคยรุ่งเรืองเท่านั้น แต่ยังเป็นจุดเชื่อมต่อระหว่างโลกมนุษย์กับโลกของเหล่าเทพเจ้า รูปทรงของวิหารและปราสาทที่นี่มีลักษณะคล้ายกับยานพาหนะในอากาศ ราวกับได้รับแรงบันดาลใจจากสิ่งที่ไม่ใช่มนุษย์ วันนี้เราจะพาทุกท่านย้อนกลับไปยังยุคโบราณในช่วงเวลาหนึ่ง สู่ตำนานและข้อสันนิษฐานที่เชื่อมโยงวัฒนธรรมโบราณ เข้ากับความเชื่อในสิ่งที่อยู่นอกเหนือโลกของเราในปัจจุบัน สาธารณรัฐอินเดีย ดินแดนที่ตั้งอยู่บนคาบสมุทรของเอเชียใต้ ในพื้นที่ทางตอนใต้ของประเทศ มีซากปรักหักพังของกลุ่มวิหารขนาดใหญ่ ที่รู้จักกันในชื่อ วิชัยนคร หรือที่เรียกว่านครแห่งชัยชนะ สถานที่แห่งนี้เคยเป็นศูนย์กลางที่เจริญรุ่งเรืองของอาณาจักรฮินดูที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์อินเดีย แม้ว่าประวัติศาสตร์ส่วนใหญ่ระบุว่าวิชัยนครถูกสร้างขึ้นในช่วงศตวรรษที่ 14 แต่ก็มีหลักฐานที่บ่งชี้ว่าเมืองนี้อาจเก่าแก่กว่านั้นมาก ตำนานในศาสนาฮินดูกล่าวว่า เมืองแห่งนี้เคยเป็นสถานที่ที่พระรามได้พบกับหนุมาน ผู้เป็นสหายและเทพเจ้าวานรในตำนาน ซึ่งหากเรื่องนี้เป็นความจริงแล้ว วิชัยนครอาจมีอายุย้อนไปหลายพันปี ทำให้พื้นที่แห่งนี้เป็นที่ตั้งของอารยธรรมเก่าแก่ ที่ดำรงอยู่มานานก่อนการก่อตั้งวิชัยนครอีกด้วย วิหารและสิ่งปลูกสร้างที่เหลืออยู่ในปัจจุบัน ถูกออกแบบโดยใช้หลักวาสตุศาสตร์ คือศาสตร์แห่งการออกแบบโบราณของฮินดู ที่ผสานศิลปะและสถาปัตยกรรมเข้ากับพลังของธาตุทั้งห้า ได้แก่ดินน้ำลมไฟและอวกาศ การออกแบบเหล่านี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่สถาปัตยกรรม แต่ยังสะท้อนถึงความสัมพันธ์ระหว่างโลกและจักรวาลอย่างลึกซึ้ง อาคารต่างๆถูกสร้างขึ้นเพื่อให้กลมกลืนกับพลังของโลกและจักรวาล เปรียบเสมือนว่าโลกเป็นส่วนหนึ่งของระบบประสาทในอวกาศ ซึ่งเชื่อมโยงพลังงานจากดวงอาทิตย์และจักรวาลเข้าด้วยกัน นักวิจัยบางคนให้ความเห็นว่า วิหารเหล่านี้อาจไม่ได้มีเพียงบทบาททางศาสนา แต่ยังถูกใช้เป็นเทคโนโลยีเพื่อช่วยให้มนุษย์สำรวจจิตสำนึกที่ลึกซึ้ง และอาจเป็นสื่อกลางในการเชื่อมต่อกับพลังแห่งจักรวาล รวมถึงการสื่อสารกับเทพเจ้าอีกด้วย ทางตอนใต้ของอินเดียเป็นพื้นที่ที่มนุษย์เข้ามาอยู่อาศัยมายาวนาน มีความเป็นไปได้ว่าอาจนับแสนปี และแม้ว่าวิชัยนครจะเป็นเมืองที่ใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของพื้นที่นี้ แต่ร่องรอยของอารยธรรมที่เก่าแก่กว่านั้นยังคงหลงเหลือให้เห็น ต้นกำเนิดของสถาปัตยกรรมวาสตุศาสตร์ สามารถสืบย้อนกลับไปได้จากวรรณกรรมโบราณของอินเดียในยุคสังคม ซึ่งกล่าวถึงวีรบุรุษในตำนานที่ชื่อว่ามามูนิมายัน ที่ใช้ชีวิตเมื่อประมาณ 10,000 ถึง 12,000 ปีที่แล้ว แต่ใครหรือสิ่งใดคือบุคคลลึกลับในอดีตนี้ ตามความเชื่อของศาสนาฮินดู มามูนิมายันถือเป็นวิชวคามะ เทพแห่งการสร้างสรรค์ และเทพผู้ที่ออกแบบและสร้างสถาปัตยกรรมอันศักดิ์สิทธิ์ของจักรวาล ซึ่งนักทฤษฎีนักบินอวกาศโบราณเชื่อว่า เทพองค์นี้อาจเป็นสิ่งมีชีวิตจากต่างดาวก็เป็นได้ นักวิจัยชี้ให้เห็นถึงร่องรอยที่สลักไว้บนหินที่กระจายอยู่ทั่ววิหารวาสตุในวิชัยนคร สถานที่ที่มีการเชื่อมโยงระหว่างมนุษย์และเทพเจ้าฮินดู ซึ่งเชื่อว่าเทพหลายองค์อาศัยอยู่ที่เมืองนี้ เช่นองค์ศิวะและพระราม หลายๆ รูปปั้นที่แปลกประหลาดในเมืองวิชัยนคร เป็นรูปปั้นที่เกี่ยวข้องกับองค์วิษณุ และบางองค์ดูเหมือนกับเทพต่างดาวที่แปลกประหลาด ซึ่งรูปปั้นเหล่านี้ยังคงมีอยู่ในปัจจุบันที่วิชัยนคร ตามตำนานเล่าขานว่า วิชัยนครเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ เนื่องจากพระรามซึ่งหนึ่งในอวตารขององค์วิษณุได้เคยมาเยือนที่แห่งนี้ นั่นจึงทำให้สถานที่นี้ได้รับการยกย่องเป็นที่ศักดิ์สิทธิ์อย่างสูง หลักฐานเพิ่มเติมเกี่ยวกับลักษณะของเทพเจ้าฮินดูสามารถพบได้ในคัมภีร์ฮินดูโบราณ วรรณคดีมหากาพย์ เช่นมหาภารตะและรามายณะ มีการกล่าวถึงวัตถุที่สามารถบินได้ ในรูปทรงและขนาดที่แตกต่างกันหลายรูปแบบ ตามที่นักวิทยาศาสตร์ผู้เชี่ยวชาญกล่าวว่า ในวรรณคดีเวทโบราณมีการพูดถึงวิมานะ ซึ่งเป็นยานพาหนะที่มีคุณสมบัติต้านแรงโน้มถ่วง และมีการบอกว่าเหล่าเทพเจ้าเคยใช้วิมานะเหล่านี้ในการเดินทาง และการสร้างวิมานะได้รับการอธิบายไว้อย่างละเอียดในมหาภารตะ และหนังสือโบราณบางเล่มที่ได้ถ่ายทอดมาจากยุคนั้นและจากเรื่องราวต่างๆ ที่วิชัยนครมีสถาปัตยกรรมแบบวาสตุศาสตร์แบบดั้งเดิมของฮินดู โดยมีวิหารหินที่มีรูปทรงเป็นกรวย ดังนั้นสถาปัตยกรรมเหล่านี้จึงคล้ายกับยานบินหรือยานอวกาศที่เรียกว่าวิมานะ นักทฤษฎีนักบินอวกาศโบราณแสดงความเห็นว่า หากเทคโนโลยีวาสตุศาสตร์ถูกนำไปใช้ในการสร้างยานบินแล้ว มันอาจมีศักยภาพในการสร้างอาวุธ และอาจสามารถสร้างพลังงานที่ใช้ในการขับเคลื่อนยานอวกาศได้ วิมานะที่เราเรียกในวันนี้ว่ายานอวกาศหรือยานบิน ซึ่งในปัจจุบันก็มีการพัฒนาเป็นยานอวกาศที่แตกต่างกันไป เช่นยานอวกาศของรัสเซียและอเมริกาที่มีลักษณะแตกต่างกัน ที่เทือกเขาหิมาลัยทางตอนเหนือของอินเดีย ทุกๆฤดูร้อน ชาวฮินดูผู้แสวงบุญนับพันคน ต้องเผชิญกับการเดินทางที่ยากลำบาก พวกเขาต้องข้ามภูมิประเทศที่เต็มไปด้วยอันตรายหลายกิโลเมตร เพื่อไปถึงถ้ำอามานาถซึ่งเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์สำหรับการบูชาเทพเจ้ามานานนับพันปี ตั้งอยู่สูงจากระดับน้ำทะเลถึง 3,900 เมตรในเทือกเขาหิมาลัย ซึ่งเป็นสถานที่แสวงบุญที่ได้รับการเคารพนับถือมากที่สุดสำหรับผู้ที่นับถือศาสนาฮินดู ผลจากแรงศรัทธาดังกล่าวทำให้ผู้คนเสียชีวิตด้วยอาการป่วยจากความสูง หรือบางครั้งพวกเขาก็พลัดตกจากหน้าผา แต่ยังคงมีผู้คนเดินทางไปที่นั่นเพราะมันถือเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดแห่งหนึ่ง ตามตำนานท้องถิ่นกล่าวไว้ว่าถ้ำขนาดใหญ่นี้คือสถานที่ที่องค์ศิวะมหาเทพได้เปิดเผยความลับแห่งความเป็นอมตะและการสร้างจักรวาลให้กับพระชายาปารวตี เพื่อเป็นการแสดงความเคารพต่อองค์ศิวะมหาเทพ ผู้แสวงบุญจะถวายความเคารพต่อศิวลึงจากน้ำแข็งภายในถ้ำซึ่งพวกเขาเชื่อว่าเป็นการแสดงออกของพลังสร้างสรรค์ของเทพเจ้าทำให้สถานที่นี้มีความสำคัญสูงสุดสำหรับผู้ที่นับถือศาสนาฮินดู ตามที่ผู้แสวงบุญชาวฮินดูที่เสี่ยงชีวิตเพื่อไปถึงถ้ำอามานาถเชื่อว่าเรื่องราวนี้เป็นเหตุการณ์จริงเกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตจากอีกโลกหนึ่ง ที่เคยอยู่ในสถานที่นี้บนโลกของเรา แต่ความสว่างไสวที่พบในถ้ำเหล่านี้ อาจมาจากแหล่งที่มาของสิ่งมีชีวิตจากนอกโลกหรือไม่ นักทฤษฎีนักบินอวกาศโบราณเชื่อว่าเป็นเช่นนั้น และชี้ให้เห็นว่าหลักฐานอาจพบได้ในนิเวศนิรนาม หรือชัมบาลาที่เป็นตำนาน รวมถึงถ้ำบนท้องฟ้าในมุตแตงประเทศเนปาล นักวิจัยบางคนเชื่อว่า ชัมบาลาคือเมืองในตำนานที่ตั้งอยู่ในภูเขาแห่งเทือกเขาหิมาลัย และผู้คนในเมืองนี้ถือว่าเป็นบุคคลที่บรรลุสภาวะสติสูงสุด และสามารถเข้าถึงเทคโนโลยีอันยิ่งใหญ่ซึ่งมาจากการบรรลุสตินั้น พุทธศาสนาเองได้ชี้ให้เห็นว่าถ้ำนี้เป็นช่องทางหนึ่งที่จะพาคนไปสู่ภาวะจิตที่เปลี่ยนแปลง ไปสู่การรับรู้ที่สูงขึ้น สู่โลกอื่นที่อาจมีอารยธรรมที่อยู่ภายในโลก ถ้ำบนท้องฟ้าในมุตแตงเป็นถ้ำที่น่าอัศจรรย์อย่างมาก เพราะเป็นถ้ำที่มนุษย์สร้างขึ้นหลายร้อยแห่ง ซึ่งถูกขุดเจาะในหน้าผา และภายในถ้ำเหล่านี้มีรูปปั้นขนาดใหญ่ตั้งอยู่ เช่นพระพุทธรูปและโพธิสัตว์ ผู้ที่นับถือศาสนาพุทธไม่ใช่เพียงกลุ่มเดียวที่เชื่อในเรื่องนี้ ชาวฮินดูเองก็เคารพบูชาถ้ำเป็นสถานที่ที่พระภิกษุสามารถไปค้นหาปัญญาได้ นักทฤษฎีนักบินอวกาศโบราณให้ความเห็นว่า ความรู้เกี่ยวกับจักรวาล อาจถูกเก็บรักษาไว้ในผนังของถ้ำเหล่านี้ สิ่งหนึ่งที่เกี่ยวกับถ้ำคือมันอยู่ใต้ดิน และโดยทั่วไปแล้วศาสนาคือเรื่องของสิ่งที่มองไม่เห็น ซึ่งการเดินเข้าไปในถ้ำก็คือการเดินเข้าสู่ดินแดนศักดิ์สิทธิ์นั่นเอง หากเรากำลังมองหามนุษย์ต่างดาว อาจจะมีความขัดแย้งในคำพูดนี้ว่า ท้องฟ้าเหนือศีรษะ อาจไม่ใช่สถานที่ที่ดีที่สุดในการมองหา เราอาจจะต้องมองไปที่ใต้พื้นดินลึกๆแทน ในบางแง่มุมแล้ว การสำรวจใต้ดินของดาวเคราะห์โลก อาจเป็นเส้นทางสุดท้ายที่เราไม่เคยรู้มาก่อน